มีการรายงานข่าวจาก The Guardian นะบอกว่าเป้าหมายของรัฐบาลปากีสถานเนี่ยในการส่งเครื่องบินไปโจมตีคาบูเนี่ยคาดว่าเพื่อสังหารผู้นำตาลิบันปากีสถานซึ่งอยู่ที่นั่นไม่มีรายงานนะคะว่ามีความเสียหายอะไรมากน้อยขนาดไหนนะมันก็เป็นเรื่องที่แบบต้องจับตาดูพอสมควรนะเพราะว่าชาติที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างปากีสถานเอาเครื่องบินรบไปโจมตีคาบูเมืองหลวงของเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่า อาจจะทำให้เกิดการลุกลามบานปลายได้หรือเปล่านะคือสรุปเลยเนี่ยก็คือ ETTP เนี่ยหรือว่าตาลิบันในปากีสถานเนี่ยเป็นพันธมิตรกับตาลิบันในคาบูในอัฟกานิสถานใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วเป็นคนช่วยให้ตาลิบันเนี่ยเอาชนะกองทัพสหรัฐได้จนสหรัฐต้องถอนทหารออกไปเมื่อ4ปีที่แล้วนะทีนี้ พอสหรัฐออกไปตาลิบันก็กลับมาปกครองอัฟกานิสถานอีก ETPP นี่ก็ห้าวขึ้นนะห้าวขึ้นแล้วก็เข้าไปพยายามทำลายผลประโยชน์ของรัฐบาลปากีสถานเนี่ยแถวๆไคเบอร์ปักตุนควานะซึ่งแถวนั้นเนี่ยมีกิจกรรม มืดๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะเพราะว่ามันเคยเป็นเส้นทางการค้าเก่านะก็มีการขนยาขนอาวุธอะไรต่างๆนานานะอันนี้ก็คืออีกจุดร้อนหนึ่งซึ่งน่าจับตามองนะ